สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรียนภาษาจีนกับ Chineseaholic วันนี้เรามาเรียนคำว่าเซิ่งลี่กับเฉิงกงกันค่ะ เซียงถงเตียนจุดที่เหมือนกันก็คือ ทั้งสองคำเป็นคำกริยาใช้บอกว่าบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ตัวอย่างประโยคเช่น
北京胜利成功地举办了二零零八年夏季奥运会。
ปู้ถงเตียนจุดที่แตกต่างกันก็คือคำว่าเซิ่งลี่ใช้บอกว่าบรรลุเป้าหมายของงานหรือกิจกรรมโดยทั่วไปเป็นภาคแสดง ตัวอย่างประโยคเช่น
经过一年多的努力，我们胜利地完成了调查工作。
ส่วนเฉิงกงไม่เพียงใช้กับงานหรือธุรกิจแต่ยังใช้กับด้านอื่นๆได้ด้วย ทั้งเป็นส่วนขยายหรือขยายคำนามได้ ตัวอย่างประโยคเช่น
经过艰苦的努力，实验终于成功了。
ข้อที่สอง เซิ่งลี่ยังหมายถึงเอาชนะฝ่ายตรงข้ามในสงครามหรือการแข่งขัน ตัวอย่างประโยคเช่น
谁坚持到最后，谁就是这场比赛的胜利者。
คำว่าเซิ่งลี่ไม่มีความหมาย ทำให้พอใจไม่สามารถใช้เป็นส่วนขยายหรือส่วนเสริมได้ เฉิงกงใช้เป็นคำคุณศัพท์ได้มีความหมายว่าทำให้พอใจ ตัวอย่างประโยคเช่น
这部电视剧拍得很成功，在全国播出后受到观众的喜爱。
เข้าใจแล้วใช่ไหมทุกคน งั้นลองทำแบบฝึกหัดดูนะ แล้วมาพิมพ์คำตอบไว้ในคอมเมนต์ใต้โพสต์กันเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามไว้จะได้ไม่พลาดบทเรียนใหม่ๆกันนะ 今天我走了再见。